เช็ดโตผมมันวะ ก็เลยยากก็เลยเอาไปซักให้มัน อีหนึ่งก็ว่าสิเป็นหยังมึงสิตายแท้บ่ซ้ำนี่ว่าซั่น ของมันรักมันเนาะ ของรักของหวงมัน
ไม่ใช่เช็ดของผ้าเช็ดพื้นเด้
เออ มันละว่าผ้าเช็ดพื้นบ่อึดบ่อยากเป็นหยังบ่เอาไปเช็ด
มีคนรู้จักความ
อันนี้ผ้าเช็ดตัวเติ้นมันวะ อันพื้นเขียวนี่แหละมันร้องไห้นะ <laughs> เอ
ผ้าใช้ส่วนตัวเขานะ
อย่าก็เลยเอาไปซักให้กลางคืนเลย
เป็นหาเห็นผ้าคุณหนูเพิ่นเป็นผ้าคีริ้วไปได้
เออ <laughs> ไอ้หนึ่งทำน้ำโคกหกแล้วไปเอาของน้อง <laughs> ผ้าเช็ดตัวน้อง หนึ่งมันทันอะไรมันหยิบไปรถเด้ โอ้ยเมื่อเช้านี้เพิ่นพากันมากินกาแฟกับอันพึ่งน้อยอยู่นี่บ่ แต่เช้าตื่นขึ้นมา
หนูไม่ได้กินคุณหนูกินกาแฟอย่างเดียว
ดิพึ่งน้อยหอยพอเติ้นกิน
ไม่ใช่พ่อไอ้เต้ยกินเหรอ
พอไอเตยกินดิ
เอ้ยแกกินหมดแล้ว
ให้แกกินรถแกอุตส่าห์หา ผู้ได้เปิดข่าวอยู่ข้างใน
อาจารย์ยอด
โอ้อาจารย์ยอดยิ่งบ่
ยังหนูชอบฟังแกนะ หนูอยู่เกาหลี8 ปีหนูฟังแต่แกเด้
โอ้มันได้ดังไปถึงเกาหลีพุ่นบ่เสียงนะ
ว้าย หนูไม่เคยฟังเพลงนักเธออยู่เกาหลีน่ะ มันเลยไม่รู้จักเพลงอย่างเขาว่าผมไม่รู้จักเพลง
ฟังแต่ข่าวสารคดีนั่นนี่บ่
ฟังแต่อาจารย์ยอดอย่างเดียว
ฮะปูเตี้ยทำสีอะไรนะย้อมสีอะไร โป๊บ่
โปโป
โอ้นึกว่า
หนูบอก
เพิ่นใส่สีไข่ไก่แล้วก็เลยมาดูซิ จะได้มาถ่ายทำ
ข้างล่างทำเสร็จแล้วไงเดี๋ยว
<laughs> เต่างอยเอ้ยย่าตุ้มยืมหน่อยนะผ้าเช็ดตัวสีเขียวนี่มันน่าจะใช้ดี <laughs> เดี๋ยวจะซักให้ดอกก็สัตว์
ที่โรงพยาบาลสักระยะหนึ่งก่อน
นะหอบุเสร็จแล้ว
ปู่จางนอนโรงพยาบาลครบ7 วันก็เกิดโรคแทรกซ้อนเป็นปอดบวมแล้วก็ได้เสียชีวิตในวันที่7นั่นเอง ญาติญาติก็นำศพปู่จางมาตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดเกษมเป็นเวลา3 วันก่อนจะบรรจุไว้ที่วัด
ใครฟังหลายได้อยู่
แล้วก็ คนชนบทในส่วนมาก
โบยฝั่งนี้เพิ่นทำเป็นขั้นขั้นตุ้ม หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าขั้น
เวลาล่วงเลยไปเป็นเวลา
หนึ่งสอง
หัวนอนไปทางนู้นเหรอหน้าต่างอะ
สี่ห้าฮะ
พี่น้องและพวกหลานๆก็คิดจะ
หัวนอนมาทางไหน
ทางนี้
ทำการเผาศพปู่จาง
ทางทิศเหนือ
เลยนำศพออกมาตั้งบำเพ็ญ
หัวนอนต้องไปทาง
ทางโน้นก็ได้
เตียงตั้งตรงนี้ไม่ได้ต้องไปตั้งทางนู้น
มิถุนายนปี
เตียงก็ทางโน้น
หันเตียงมานี่
2517 ว่าจะทำการเผาในวันนั้น
หน้าต่างก็เปิดรับลม
ก่อนถึงวันกำหนดเผาศพปู่จาง10 วัน
เสร็จแล้วมองแม่
หลานชายคนหนึ่งชื่อสมวงชื่อเล่นว่าเจ้าจุกมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์
แสดงว่าตัวนี้ยังไม่ได้ทาเพราะว่ายังไม่ได้โป๊ใช่ไหมฝั่งนั้น
โป๊ รอแกโป๊หนูไปทาบันไดก่อนนะ
ก็เห็นปู่จางเดินขึ้นมาบนบ้าน
ทาบันไดรอก่อนนะ
รอให้เพิ่นโป๊ก่อน
มีผู้หญิงร่างเล็กคนหนึ่งเดินมาด้วย
สรุปแล้วเหลือหนึ่งแผ่น โอ้คำนวณ
เอาไปทำฝ้าป่ะนี่
พ่อไอเตอร์ได้ในคำนวณ30แผ่นเกือบพอดี
ฝ้าเหลือทำฝ้าได้
ทำฝ้า
มีโชคมีลาภ
ห้อยขันก็เก็บเศษเก็บหยังใส่ก็ใส่หมดแล้วเนาะ
กายปู่จาง แล้วอธิษฐานว่าถ้า
พอดีหมดแหละติ
ถูกหวยในวันเผาศพ
พอดีพอดีใส่หมด
จะบวชให้ปู่7 วัน
บ่ทันมีห้อยต่อหลายบ่ทัน
เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาหาซื้ออะไหล่เครื่องยนต์
เดี๋ยวน้อยเดียว
เมื่อได้ของที่ต้องการแล้วก็
โป้สีเป็นโป้สีบ่แบบนี้อันห้อยต่อหลายๆนี่
ตอนที่รอเวลา
ทำยังไงมันถึงจะต่อกันเอากาวบ่ เอากระดาษกาวบ่
นี่ไง
เหลืออยู่แค่10 ใบเท่านั้น
ทำให้ดู
เดี๋ยวจะทำให้ดูเพิ่นไว้
มันจะมาทำไมรูกว้างอย่างไว้เพื่อน
เดี๋ยวจะโป้ให้ดูรู
ช่องลมเยอะ
โอ้ตอนนี้ก็หุ้มเสาอย่างดี
อืม
ไม่ให้เหลือเลย นี่วิธีการโป้ของคุณปู่ โอ้ ห้องนี้อบอ้าวขนาดเลยไม่มีใครเอาพัดลมมาบริจาคบ่ตุ้ม
ห้อยอันนั้นเด้ซั่นน่ะ
<laughs> ฮะ เอาพัดลมเข้ามาเลย <laughs> เมื่อนี้เขานัดให้ไปเอาพัดลมได้เขายังพันได้ไปพูดแหละ
ไปแล้วป้าเดี๋ยวจะช้าเดี๋ยวไม่ได้มาไม่ตามนัดหมดอีกวันนี้
พูดอ่ะ
ไม่หมดเขาบอกว่าถ้าเท่าแก่มาเขาจะถามว่าอนุมัติพัดลมกี่ตัว แล้วเขาก็จะเก็บไว้ให้เราไปเอาวันนี้
เดี๋ยวไป อ๋อเอานี่สักโป๊ะ
เพราะว่า เท่าแก่น่ะมาแต่ตอนพักเช้า เพิ่นว่าอีนายนั่น
ตอนนี้รับข้อมูลกันแล้วก็แล้วแหละวันนี้
เพิ่นจดแล้วว่าเราต้องการพัดลมเท่านั้นจะเอากี่ตัวก็ว่ามา จะให้กี่ตัวก็ว่ามา
ไปถึงสาม
วันนี้ก็จะไปเอาแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่เอาเลยนะ
เออ
ก็เดินสายเลย ดูตามนี้เสร็จ
อืม อืม โอ้ห้องนี้ยังกับอบเต่าเลย
ติดแอร์ก็เย็นแล้วเนี่ยโอ้เป็นจะอยู่แฮะ
หืม
ติดแอร์แล้วก็มันจะอยู่เลย
อืม แต่ว่ามันจะไม่เป็นตะอยู่ตอนสิ้นเดือนนะที่ไฟ <laughs> ค่าไฟแพงเกินไป สิวะ
กูบ่อยู่แล้วเว้ยดิเอา
เอ๊ะให้มันมาปูสาดนอนอยู่ข้างนอกกันนี่
ไปเอาของอีมาให้นะ
เอาอะไรเก้าอี้
เก้าอี้
ให้มันปูสาดนอนอยู่ข้างนอก
โอ้ เสานี่บ่รู้ว่ากี่ชิ้นได้นี่พอที่อุปกรณ์กัน <laughs> เตี้ย
อืม
อุปกรณ์การโอบเสานี่ป้าไม่น่ามาทาสีขาวเลยเมื่อวานเพิ่นมาโอบเสา
หนูก็ยังบอกว่าหนูเอาไว้พ่อเต้ยทำไอ้นี่ก่อน
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิโอบหุ้มเสาอยู่ว่าติ
เออ
อ่า
ก็สิเอาทิ่มกับบ่
ก็เลยเอามาโอบเสาซะบ่
เอามาโอบเสาแล้วเนาะ
สิ้นเรื่อง ยังบ่มีกับแก่ไปอยู่ในโกนนี่บ่
แต่เราไม่กล้าทำหลายคนตกบันไดมองไม่เห็น
อ่ะ
เออ
บางทีก็ลมเข้ามาในหน้าต่างอยู่
โอ้เขียงน้อยเขาบ่มี
อันใดก็
เขียงน้อยบ่มี
อ่า
ไหนปู่ทำดูซิเหมือนเขาทำไหม
ปู่ทำซิบัดติ เหมือนสร้างอันมืออาชีพบ่บัดติ <laughs> ที่แรกเขายังบ่เข้าใจเลยมันเป็นกาวบ่หรือเป็นกระดาษธรรมดาไม่มีกาวนี่
ก็เป็นผ้าฉาบธรรมดาไง
แล้วก็ซีกแล้วติ
ไง เดี๋ยวปู่ทำเลย
สีเขาเลือกไงว่ามันสีคือสีพัดลมนี่แหละอันสีไพ่อันนี้สีท่าจริงนะ <laughs> ถ้าเบิ่งท่าออกมาสีคือพัดลมบ่ <laughs> บ่ตุ้ม สีที่ป้าเลือกมันว่ามันสีเหมือนพัดลมนี่แหละลอง ลองดู
สีส้ม สีโอรสมั้ง
อืมอืม
สีกันห้องบ่
อืม สีทาห้องนี่ล่ะสีภายนอก
คือมืออาชีพเขาเฮ็ดอยู่บ่
อืม